วันนี้นะครับจะมาแจกสูตรวิธีทำนะครับไส้กรอกหนังกรอบๆหอมกลิ่นลมควันนะครับสำหรับทำกินเองได้ง่ายๆที่บ้านนะครับบอกเลยสูตรนี้ไม่ได้ใส่สารเสริมเลยเลยนะครับเริ่มจากเตรียมหมูบดติดมันนะครับแช่เย็นจัดๆเลยนะครับจากนั้นก็คือเตรียมน้ำนะครับที่ผสมกับเกลือนะครับแล้วก็ใส่น้ำแข็งนะครับตัวนี้ก็เย็นจัดเช่นกันจากนั้นครับผมจะใช้ผงปรุงข้าวผัดตาครัวบ้านสวนทวีนะครับใส่ลงไปนะครับบอกเลยว่าสูตรนี้เนี่ยมีซอสผงนะครับต่างๆแล้วก็มีเครื่องเทศไม่ว่าจะเป็นกระเทียมพริกไทยหอมใหญ่อยู่แล้วนะครับนะก็ใส่ลงไปเลยนะครับจากนั้นใส่พริกไทยเพิ่มไปนิดนึงก็ใส่กลิ่นสโมกหรือว่ากลิ่นลมควันลงไปนะครับแล้วเราก็จะนวดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับที่สำคัญนะครับคือแนะนำนะครับเวลาทำนะครับทุกอย่างต้องเย็นจัดนะครับมันจะได้แบบว่าเนื้อเหนียวๆแบบนี้จากนั้นนะครับใส่เครื่องปั่นๆให้ละเอียดนะครับแบบนี้เลยนะครับจะได้แบบเนื้อไส้กรอกที่มีความเหนียวนุ่มแล้วก็เด้งแบบนี้เลยนะครับนะใครชอบมันเยอะกว่านี้สามารถใส่มันหมูเพิ่มไปได้เลยนะครับแต่ผมชอบประมาณนี้จากนั้นนะครับผมจะมาใส่กับตัวกระบอกนะครับที่สำหรับใช้ทำไส้กรอกนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ใช้ไส้เทียมนะครับนะแล้วก็นำมาบีบไส้กรอกนะครับให้มันเป็นเส้นแบบนี้อันนี้เนี่ยผมจะทำไส้เล็กนิดนึงนะครับแล้วก็เอ่อผมจะบิดนะครับตัวให้มันเป็นบิดตัวไส้กรอกเนี่ยให้มันเป็นข้อๆนะครับขนาดความสั้นความยาวเนี่ยตามที่เราต้องการนะครับหรือจะใช้เชือกมัดก็ได้นะครับนะจากนั้นก็พักไว้ก่อนนะครับแล้วก็พอจะต้มนะครับก็นำน้ำนะครับมาตั้งนะครับให้ร้อนจัดๆเลยนะครับแต่ไม่เดือดนะครับแล้วก็ค่อยๆต้มไปเรื่อยๆนะครับนะให้ตัวไส้กรอกเนี่ยมันสุกอาจจะใช้เวลาประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีหรือใครจะใช้การนึ่งก็ได้นะครับพอต้มไส้กรอกสุกเรียบร้อยนะครับก็นำขึ้นมานะครับแล้วก็พักไว้ให้เย็นนะแล้วก็พอไส้กรอกมันเย็นสนิทแล้วเนี่ยให้เรานำมาตัดนะครับเป็นข้อๆตามที่เราต้องการได้เลยนะครับนะมันก็จะแบบว่าเอ่อเป็นข้อๆแบบนี้นะครับนะแล้วเวลารับประทานนะครับก็สามารถนำไปใช้ทอดนะครับหรือว่านำไปใช้จี่บนกระทะหรือว่าย่างบนกระทะหรือว่าย่างกับเตาถ่านอะไรเงี้ยได้เลยนะครับสีมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยครับบอกเลยว่าสวยแล้วก็น่ากินมากๆนะครับนะพอเอ่อทอดหรือว่าจี่เสร็จนะครับก็นำขึ้นมาพักไว้ก็พร้อมที่จะรับประทานนะครับบอกเลยนะว่าข้างในเนี่ยมีความนุ่มชุ่มฉ่ำมีความเด้งนะครับที่สำคัญนะครับนะมีความหอมของกลิ่นรมควันนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของสารแบบว่าต่างๆนะครับนะเนื้อไส้กรอกจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ